สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาสอนเรื่องฐานนิยม ฐานนิยมคืออะไร ฐานนิยมก็คือค่าของข้อมูลที่มีความถี่สูงสุด หรือว่าค่าที่มีเลขที่ซ้ำกันมากที่สุด เดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกันเลยเนาะ ข้อแรกเนี่ย เราดูก่อนเลยว่าเลขไหนที่ซ้ำกันมากที่สุด ก็คือเลขสี่เนาะ เลขสี่คือซ้ำกันมากที่สุด ก็ตอบสี่ได้เลย ต่อมาข้อที่สอง ดูก่อนว่าเลขไหนที่ซ้ำกันมากที่สุด ก็จะมีเลขสอง สองตัว เลขสี่ สองตัว ก็ตอบสองกับสี่ได้เลยทุกคน ต่อมาข้อที่สาม ดูว่าเลขไหนมีเลขที่ซ้ำกันมากที่สุด ก็คือมันมีเลขหนึ่ง หนึ่งตัว เลขสอง หนึ่งตัว เลขสาม หนึ่งตัว เลขสี่ หนึ่งตัวเหมือนกัน ดังนั้นข้อนี้เราจะตอบว่าไม่มีฐานนิยมนะครับทุกคน เพราะว่าทุกตัวมีแค่หนึ่งตัว ไม่มี ไม่มีตัวเลขที่ซ้ำกัน ตอบได้เลยว่าไม่มีฐานนิยม ต่อมาข้อที่สี่ เลขห้า ซ้ำกันสี่ตัว ก็ตอบได้เลยว่าฐานนิยมของข้อที่สี่ก็คือห้า ข้อที่ห้า ดูเลขไหนว่าเลขไหนซ้ำกันมากที่สุดก็คือสามสิบ ซ้ำกันมากที่สุดสามตัวเลย ก็ตอบสามสิบได้เลยทุกคน ต่อมาข้อที่หก เลขที่ซ้ำกันมากที่สุดคือเลขอะไร เลขสอง สองตัว เลขสามก็สองตัวเหมือนกัน เลขสี่ก็สองตัว ดังนั้นข้อนี้เราต้องตอบว่าฐานนิยมของข้อที่หกก็คือ สอง สาม สี่ ต่อมาข้อที่เจ็ด เลขไหนซ้ำกันมากที่สุด ก็คือเลขสามสิบ มีสามตัว ดังนั้นข้อนี้ตอบสามสิบได้เลยทุกคน ต่อมาข้อที่แปด เลขที่ซ้ำกันมากที่สุดก็จะมีเลขสี่ สองตัว เลขหก สองตัว ดังนั้นข้อนี้ตอบ ตอบสี่กับหกนะ ข้อนี้ ต่อมาข้อที่เก้า ห้า หนึ่งตัว หก หนึ่งตัว เจ็ด หนึ่งตัว แปด หนึ่งตัว ดังนั้นข้อนี้เราจะตอบว่าไม่มีฐานนิยม ต่อมาข้อสุดท้าย ข้อที่สิบ เลขไหนมีเลขที่ซ้ำกันมากที่สุดก็คือเลข ห้าสิบ เนาะ มีซ้ำกันมากที่สุดถึงสามตัวเลย ดังนั้นข้อนี้เราตอบว่า ห้าสิบ เสร็จแล้วทุกคน ก็พบกันในคลิปต่อไปเนาะ